1 วันเราควรที่ต้องทำอะไรบ้างให้ตัวละครเติบโต แบบสุดทาง เลเวลบัญชีแบบไวๆ ดาวฮีโร่แบบล้นๆ ของแบบเหลือๆ เหลือก็แย่แล้ว และวิธีการหาเพชรแดง สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Vestria Chronicles โดยปกติแล้วในแต่ละวัน เพียงแค่เราทำการล็อกอิน ในแต่ละวันเราก็จะได้รับของแจก อย่างการเข้าร่วม 7 วันใหม่ จะมีทั้ง Red Diamond สร้อยระดับ 5 ดาว และวันที่ 7 เราจะได้ตั๋วสุ่ม ตัวละครระดับ Ancient ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะได้ตัวละครไหน เขายังมีให้เราล็อกอินรายเดือน ก็จะมีแจกทั้งโก แจกทั้ง essence แจกคริสตัลชนิดต่างๆ วันที่ 6 เราก็จะได้รับ Red Diamond ส่วนวันที่ 7 จะได้รับตั๋วเปิดสุ่มฮีโร่ normal ถึง Legendary แต่ถ้าวันที่ 14 นะครับ ยังได้ตั๋วอัญเชิญ 4 ดาว สุ่มฮีโร่ top tier ลุ้นระดับ epic ขึ้นไป และวันที่ 28 ยังได้ตั๋วสุ่มฮีโร่ระดับสีแดงไปเลยอีก 1 ตัว เห็นไหมแค่นี้ก็แจกเยอะแล้วนะครับ อันนี้เพียงแค่เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ส่วนมาที่เราต้องทำทุกๆวันนะครับนั่นก็คือภารกิจประจำวัน ก็จะมีตั้งแต่ให้เราเนี่ยทำการอัปเกรดฮีโร่5ครั้ง การอัปเกรดฮีโร่เราจะเข้าไปที่ฮีโร่คนไหนก็ได้ และก็ทำการใส่วัตถุดิบอัปเกรดให้ครบ 5 ครั้ง ก็จะเสร็จสิ้น ต่อมาให้เราทำการเสริมพลังอุปกรณ์ แน่นอนว่าเราก็เข้าไปที่อุปกรณ์ของฮีโร่เลือกในส่วนของอุปกรณ์ที่เราจะทำการเสริมพลัง และเอาอุปกรณ์พวกนั้นมาทำการเป็นวัตถุดิบเสริมพลังให้ครบ 10 ครั้ง ถัดมาเขาจะให้เราเขียนในเรื่อง 10 ครั้ง เราจะไปผจญภัยด่านไหนก็ได้ แต่แนะนำนะครับให้เลือกด่านที่เราต้องการ essence ของสายนั้นๆ เพราะว่าจะมีผลกับการอัปเกรดดาวของตัวละคร การกวาดล้างด่านพวกนี้ essence ที่เราได้รับมันจะค่อนข้างเยอะนะครับ ยิ่งถ้าเป็นด่านระดับ normal เราจะได้ถึง 2 ดาว บางรอบก็จะได้ถึง 6 อัน ก็จะทำให้เรามี essence จำนวนมาก ที่เชียร์หลักๆ จะเป็น essence สายเวท เพราะว่าได้ใช้เยอะ แล้วก็ essence สาย Def เรียกได้ว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญที่ขาดบ่อยๆ แต่อย่างน้อยพยายามหาไว้ เพราะเวลานั้นเราสามารถทำการผสมฮีโร่เพื่อให้มีระดับดาวที่สูงมากขึ้นได้ หลังจากที่เราอัพเลเวลเต็มเรียบร้อยนะ ต่อมาเพียงแค่เราทำการ summon ทุกๆวันเราสามารถอัญเชิญได้ฟรีวันละ 1 ครั้ง จะเป็นในส่วนของตู้ธรรมดานะครับ เราก็กดไปได้เลย ได้ไม่ได้ตัวไหนอย่าไปซี เพราะเราจะเน้นการทำภารกิจการอัญเชิญ เราจะได้ stamina ถึง 30 ส่วนต่อมานะครับให้เพื่อนๆทำการย่อยฮีโร่5 ครั้ง การย่อยฮีโร่เรามีโอกาสจะได้รับ skill stone ยิ่งตัวละครมีระดับดาวที่สูงขึ้น โอกาสการได้รับ skill stone ก็จะเยอะมากขึ้น และถ้าเป็นตัวละครระดับสูง เราก็จะมีโอกาสได้รับวัตถุดิบพิเศษที่เอาไว้ปลดล็อกขีดความสามารถตรงศักยภาพของตัวละครพวกนี้เราสามารถเลือกใช้งานได้ แต่อย่างน้อยให้ย่อยฮีโร่5 ตัว ถึงแม้ว่าบางทีอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ตาม แต่เราเน้นการสำเร็จ quest ไว้ก่อน ถัดมาให้เราเข้ามาที่เมนู เลือกในส่วนของเมนูเพื่อน และก็ทำการส่งของขวัญ พยายามหาเพื่อนให้เยอะเข้าไว้ ยิ่งการที่เรามีเพื่อนเยอะ ก็จะทำให้เราได้รับแต้มเพื่อน และเรายังสามารถดูอันดับพลังของเพื่อนของเราได้ด้วยนะครับว่าเพื่อนแต่ละคนเนี่ยมีอันดับพลังเท่าไหร่ พลังขนาดไหน แต่ละคนใช้ทีมหลักเป็นอะไร และดูอันดับ arena ได้ด้วยนะครับ โอ้เรียกได้ว่าแต่ละคนนี่ค่อนข้างเดือดกันเลยนะ เมื่อเราส่งของขวัญและรับของขวัญจากเพื่อนเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้รับแต้ม friend point เดี๋ยวค่อยไปพูดต่อในส่วนของการซื้อของในร้านค้า แต่ให้เรามาที่เมนูตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกในส่วนของ quest จากนั้นกดรับ quest คือ quest แต่ละ quest เนี่ยจะทำให้ฮีโร่ได้รับ EP แล้วก็จะได้รับโกรวมถึงมีโอกาสลุ้น Red Diamond ซึ่งภารกิจ scroll เขาจะมีแบบพิเศษ นั่นก็คืออันนี้นะครับ เราจะได้รับเพชรค่อนข้างเยอะและใช้เวลาไม่นาน จะได้แบบ 100%เลยนะ 500 เม็ดเราจะใส่ตัวละครไหนไปก็ได้นะผมก็จะใส่ 3 ตัวละครนี้ไปเลยละกัน กดทำการเริ่ม quest รอเสร็จสิ้นภารกิจและทำการกดรับของรางวัล แต่การหาใบ scroll ก็จะค่อนข้างยาก แต่ถ้าเป็น scroll พื้นฐาน อย่าง scroll EP scroll เงินอะไรพวกนี้ เขาก็จะมีวิธีการหาตามกิจกรรม หรือแพ็คส่วนเสริมเพิ่มเติม เราสามารถส่งตัวละครไปทำการสำรวจเพื่อลุ้นเพชรได้ แต่ยิ่ง quest มีระดับดาวที่สูงขึ้น ระยะเวลาการส่งก็จะนานมากขึ้นนะครับ แต่ของรางวัลก็จะมีมากขึ้น และที่พลาดไม่ได้ในแต่ละวันนั้นก็คือการท้าทาย เขาจะมีหลากหลายด่าน ให้เราไปต่อสู้ โดยเฉพาะด่าน Essence ที่ด่านก็จะปลดล็อกตามวัน เราจะลงได้ 3 ครั้ง ซึ่งควรที่ต้องลงทุกๆวัน เพราะเราจะได้ Essence ถึง 3 ดาว พยายามเลือกด่านที่มีระดับสูงเข้าไว้ เพราะว่าต่อให้แม้เป็นด่านระดับสูง เขาต้องการพลังไม่ได้เยอะอยู่ดี ในการที่เราอัปเกรดเลเวล อัปเกรดพลังก็จะสู้ผ่านด่านได้ง่ายนะครับ หลังจากที่เราลง Essence 3 ครั้งแล้ว ต่อมาให้เราลง dungeon อุปกรณ์นะครับ 3 ครั้ง แต่การลง dungeon อุปกรณ์ในกรณีที่เราเลือกระดับความยาก เขาจะมีเงื่อนไขการเข้า ให้เราใช้ตัวละครประเภทนั้นๆตรงตามเงื่อนไขด้วย ถ้าไม่มีตัวละครตรงตามเงื่อนไขก็จะไม่สามารถลงได้ มันจะขึ้นแบบนี้ครับ ฉะนั้นเราต้องสลับตัวละครเอามาเข้าทีม หรือเราจะทำการเปลี่ยนด่านก็ได้ อย่างด่านนี้หนองน้ำต้องมีตัวละครประเภทนักธนูกับนักเวท จากนั้นเราก็ลงให้ครบ 3 ครั้ง จากนั้นมาทำการสำรวจซากโบราณดาโกนาอันนี้เราต้องเลือกระดับความยากนะครับ มี Easy กับ Normal หลังจากที่เราเลือกลง เขาให้เราเนี่ยเดินเป็นช่อง ก็เลือกตี monster นั่นแหละ จบตัวนี้เลือกตัวใหม่ จนกว่าเราจะไปถึงบอส ยิ่งเราผ่านเป็นแต่ละด่านก็จะได้รับของรางวัลเอาไว้ซื้อของในร้านค้าได้ แต่บอกเลยว่าการที่เราเลือกตัวละครลงด่านแบบนี้นะครับ ถ้าเราเสียเลือดไปแล้ว เขาก็จะ save เลือดณปัจจุบันที่เราเหลือไว้ ฉะนั้นทางที่ดีให้ลงตัว heal 2ตัว ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเหลือตัวละครน้อยไปสู้ wave ถัดไป แต่เราก็สามารถเปลี่ยนตัวละครที่ถูกกำจัดไปเป็นตัวละครอื่นๆ เพิ่มเติมได้นะครับ การที่เรามีตัวละครเยอะก็จะค่อนข้างได้เปรียบ แต่ยังไงเราก็ควรที่ต้องทำทุกๆตัวติดไว้อยู่แล้วนะครับทำเผื่อไว้ ส่วนจะอัปเกรดไหมไม่อัปเกรด อัปเกรดตัวไหนขึ้น หรือจะผสมตัวไหนค่อยว่ากันอีกทีนึง นี่บอร์ด SP เป็นแสนนะครับ เรียบร้อยลงนอนอย่างไว เมื่อสู้จบเปิดหีบกล่องสมบัติแบบนี้ ของที่ได้เนี่ยก็จะมีทั้งอุปกรณ์สี่ดาว พวกคริสตัลชนิดต่างๆ และก็โก อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องลงนะครับนั่นก็คือ raid อันนี้เราจะได้รับเครื่องประดับ raid จะเป็น raid มังกรนะครับเราสามารถลงแบบเดี่ยวก็ได้ หรือลงแบบทีมก็ได้ แต่แนะนำให้ลงระดับที่สูงมากขึ้นเข้าไว้ การลงคนเดียวก็กดสร้างปาร์ตี้แล้วก็เลือกลุยเดี่ยว หรือเราจะไปหาปาร์ตี้เพื่อลงกับเพื่อนๆคนอื่นๆ จะได้มีความไวและก็เล่นง่ายมากขึ้นได้นะครับวันหนึ่งเราควรที่ต้องลงสัก5รอบ เพราะว่ามันจะมีตั๋วเข้าใช่ไหมฉะนั้นลงไปเลยนะครับมีตั๋วเท่าไหร่ลงไปเท่านั้น แต่ถ้าเป็นในส่วนของภารกิจประจำวันน่ะเขาให้เราลงแค่ 3 ครั้งก็เพียงพอแล้ว แต่เราควรที่ต้องลงมากกว่านั้นเพื่อให้ได้รับของมากยิ่งขึ้น นี่ก็ตีไปนะครับจะหลบ skill ด้วยก็ได้นะ เพราะว่า skill ของมังกรค่อนข้างแรง อันนี้เป็นแค่มังกรระดับ normal นะครับคิดสภาพในอนาคตเขาจะมีอัปเดตมังกรที่มีระดับความยากเพิ่มมากขึ้นกว่านี้อีก เราก็ควรที่ต้องเตรียมตัวทำของเรียบร้อยครับ และอีกอย่างหนึ่งที่จะช่วยเพิ่มความมัน นั่นก็คือการแข่งขัน เราควรที่ต้องไปต่อสู้ rank หรือ Battlefield rank นี่ก็จะเป็นการต่อสู้เพื่อเก็บแต้ม โดยเราสามารถสังเกตที่ตั๋วจากตรงนี้ได้นะครับเขาจะมีเวลาในการชาร์จ เราก็สามารถตีได้เรื่อยๆเลยนะ เลือกคู่ต่อสู้ให้เหมาะสมกับเรา หรือคิดว่าทีมของเขาเนี่ยเราน่าจะพอสู้ได้ เราก็ใส่ไปสู้ไป ก็ต้องดูว่าเราจะสู้ไหวไหม พยายามสู้อย่างน้อยๆนะครับ วันละ 5 ครั้งด้วยกัน ดูก่อนนะว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ใช้เป็นทีมโลกิ กับราชินีแห่งแสง น้องเทียหิวหน่อย โอ้โห โดนตัน ตันไม่พักเลย <laughs> ทีม PVE มาเจอกับทีม PVP ตัวฮิวของเขามีล้าง buff ไง แล้วก็มีตัวป่วนอย่างมิเลนนะครับ จึ๊บเหลือ2ตัว ตัวฮิว โลกิซัดกับโลกิ อุ้ย โอ้โห โดนตัน เรียบร้อย นอนเลย ไหนลองตีใหม่สิ อันนี้ตีอีกคนนึงนะครับ มีเลนอีกแล้ว ก็พยายามเลือกทีมที่คิดว่าน่าจะพอสู้ได้เข้าไว้แล้วกันนะครับ แล้วก็สามารถสังเกตได้ว่าความเสียหายของเราเนี่ย สร้างไปเท่าไหร่ของเขาสร้างไปเท่าไหร่ แต่เบอร์ของเขาเนี่ยมีตัวป่วนนะครับ โดดมาเรียบร้อย ปิดไปแล้ว1ตัว แต่เราโดนล้วง ตันและใบหมู่ด้วย แย่แล้ว แย่แล้ว อาศัยพลังเข้าข่มเขาไว้ก่อน เรียบร้อย จบ ในส่วนของ quest ประจำวันเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดก็ได้นะครับ เพียงแค่เราทำ10 ภารกิจก็จะได้รับ Red Diamond อยู่แล้ว แต่การที่เราทำทุกภารกิจเขาจะมีของรางวัลตามภารกิจนั้นๆ อย่างเช่น scroll EXP 4 ดาว Stone Skill Red Diamond เพิ่มเติมนะครับ Gold แต้มเพื่อน วัตถุดิบในการอัปเกรดหรืออื่นๆ พยายามทำให้เกินเข้าไว้ ส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นส่วนในการพัฒนาตัวละครเพิ่มเติมและให้เราเข้ามาที่ร้านค้า เลือกในส่วนของร้านค้าจากตรงนี้นะครับ เวลาเราลง arena หรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถมาซื้อพวกคริสตัลถ้าวัตถุดิบในการเลื่อนขั้นหรือเสริมพลังของเราไม่พอ เรามาซื้อพวกนี้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น blue หรือ red แต่ถ้าเราอยากรีบเร่งเลเวลเราก็มาซื้อ Adventure Wing แต่ในกรณีที่เราเก็บดอง เราไปซื้อพวกอุปกรณ์ระดับ 6 ดาวได้เลยเช่นกันนะครับ แต่ก็ต้องใช้แต้มที่สูงมากขึ้น ส่วนสำคัญให้มาใช้ตรงนี้นะครับ แต้มเพื่อน แต้มเพื่อนเนี่ยเราจะเน้นไปก่อนช่วงแรกก็ได้ ให้ซื้อ Adventure Wing เพราะเราสามารถซื้อได้วันละ 5 ครั้ง ในกรณีที่เรามีเพื่อนเยอะๆแล้วช่วยกันส่งของขวัญ วันหนึ่งเราสามารถหาได้เป็นพันแต้มนะครับ ก็พอดีในการซื้อ เหมือนเราได้ stamina ฟรีๆวันละ 200 แต่ถ้าเราไม่ซื้อ stamina เราสามารถไปซื้อพวกโทเค็นตั๋วในการตี arena เพื่อเพิ่มความมัน ตั๋วในการตี rank หรือจะเป็นพวก quest Gold 6ดาว EP 6 ดาว และยังมีในส่วนของร้านค้าแต้มกิลที่เวลานั้นเมื่อเพื่อนๆทำการบริจาคกิลเขาจะมีการลงชื่อเข้าใช้และการบริจาค เราก็เลือกบริจาคเงิน และโทเค็นที่เราฟาร์มได้จากด่าน พยายามบริจาคไว้ทุกๆวัน ของดีๆจะมีอยู่ในร้านค้ากิลส่วนถัดมานะครับ นั่นก็คือตรงนี้เลยชูกิลิง shop ถ้าเพื่อนๆรีบ ส่วนตัวนะเชียร์ให้ซื้อ Adventure Wing เพื่อเอาไว้ใช้ในการฟาร์ม แต่ถ้าใครอยากลุ้นฮีโร่ระดับสีแดง สามารถไปซื้อตั๋ว summon ฮีโร่ระดับ epic ขึ้นไปได้ มีโอกาสที่เราจะได้รับเช่นกัน แต่การเก็บก็จะยาวนาน หรือไปซื้อพวกกล่องลุ้นของรางวัล ที่ในนี้ก็จะมีพวก Red Diamond Hero Coin Guild Coin หรือแต้มเพื่อน อันนี้สามารถลุ้นได้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าจะเอาแบบชัวร์ๆแล้วก็คือพลังงานเนี่ยก็ซื้อจากตรงนี้นะครับ ซื้อไปเลย ซึ่งนี่จะเป็นในส่วนของเทคนิคการเลเวลไวด้วยนะ เพราะว่าหลังจากที่เรามี stamina แล้ว การที่เพื่อนๆผ่านด่านที่ไม่เคยผ่านครั้งแรกก็จะได้รับไอเทมด้วยนะครับอย่างด่าน7-1เราจะได้อาวุธระดับ 5 ดาว แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับรางวัลครั้งแรก7-4สังเกตที่ด่านไหนที่มีรางวัลครั้งแรกจะได้รับของพยายามผ่านไปก่อน ต่อให้ไม่มีดาวก็ตามนะครับ เพราะยังไงเราก็ได้พวกไอเทมอุปกรณ์ หรือพวกประดับยิ่งเป็นด่านบทท้ายๆนะ ของที่เราจะได้รับก็จะมีระดับที่สูงมากขึ้น และยังได้ตั๋วสุ่มลุ้นฮีโร่ระดับสีแดงจากตรงนี้ได้นะครับ มีให้ลุ้นเหมือนกัน และการที่เราผ่านด่านเก็บ 3 ดาว เรายังได้รับ Red Diamond พวกนี้นะครับ ได้ด้วยเมื่อดาวถึง 20 ดาว 30 ดาว ที่สภาพเขามีหลายบท มีทั้งระดับ normal และระดับ easy ในอนาคตก็จะมีเพิ่มเติมมากขึ้นกว่านี้ ฉะนั้นเพื่อนๆสามารถหา Red Diamond จากตรงนี้ไปก่อนได้นะครับ และเมื่อเรามี stamina เราควรที่ต้องฟาร์มด่านไหน อันนี้อย่างที่เกิดเลยครับ ให้ฟาร์มหา essence ด่านที่เราต้องการเลื่อนขั้นตัวละคร เพราะเดี๋ยวค่อยมาหาชิปเศษในการเก็บสมุดเพิ่มพลังอีกทีนึง แล้วก็พยายามเอาฮีโร่ที่เลเวลยังไม่ขึ้นนะครับ หรือว่าเลเวลยังไม่ max สลับสับเปลี่ยนมาทำการเก็บเลเวลด้วย อย่างที่เห็นว่าเราสามารถตั้งทีมเพิ่มเติมได้ เพราะว่าถ้าเราเอาฮีโร่ที่มีเลเวล max แล้ว เราก็จะเสียผลประโยชน์ในการเก็บเลเวลของฮีโร่ตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ4ดาวก็จะตันอยู่ที่เลเวล40 เมื่อตันเรียบร้อย เราก็ไปเก็บตัวอื่นๆก่อน เก็บไว้เวลานั้นสามารถทำการผสมเพื่อยกระดับดาวเพิ่มเติมได้ ส่วน 5 ดาวก็จะตันอยู่ที่เลเวล50 ถ้าตัวนั้นเราคิดว่าได้ใช้ เราก็ไปทำการอัปเกรดเลื่อนระดับดาว แต่ถ้ายังไม่มีของเราก็เอาตัวอื่นมาเก็บเลเวลต่อทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ และยิ่งเราผ่าน stamina ไปเยอะ เราก็ยังได้วัตถุดิบในการอัปเกรดเพิ่มระดับเลเวลเราก็เก็บสะสมดาวจากตรงนี้ไว้ก่อน ค่อยไปใช้ทีหลังก็ได้ เพียงเท่านี้เลเวลบัญชีของเพื่อนก็จะขึ้นได้ไวมากๆ เมื่อเลเวลถึงก็มาเปิดกล่องเปิดหีบระดับเลเวลเพื่อรับของรางวัลเนี่ยอย่าง stone skill blue crystal กล่องเลเวล30 นี่โคตรเยอะวัตถุดิบนะครับแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งส่วนนะครับนั่นก็คือกิจกรรมภารกิจนำทางมือใหม่ อันนี้ก็จะทำให้เราได้ของพัฒนาตัวละครในช่วงแรกได้ดี ภารกิจก็จะมีให้ทำอัญเชิญฮีโร่1ครั้งอัปเกรดฮีโร่1ครั้งเสริมพลังอุปกรณ์1ครั้งก็คือการตีบวก การย่อยฮีโร่1ครั้งนะครับการเลื่อนขั้นก็คือเลื่อนระดับดาว มีการเสริมพลังอุปกรณ์ถึงบวก10เราจะไปตีอุปกรณ์แค่1ดาวก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าจะค่อนข้างไวที่สุด EP จะใช้ไม่เยอะ ต่อมาก็คือทำการผสมเลื่อนขั้นอุปกรณ์ 1 ครั้งเราก็ไปเพิ่มระดับเลเวลให้เต็มก่อนในอุปกรณ์นั้นๆแล้วค่อยทำการเลื่อนขั้น ต่อมาก็จะเป็นการหลอมอุปกรณ์ก็คือการทำ orb เราต้องหาอุปกรณ์ที่เหมือนกันนะครับแล้วก็เพิ่มความสามารถของ orb นั้นๆ ก็คือการหลอม ส่วนภารกิจที่ 9 นั่นก็คือการเรียนรู้จากสมุด เราต้องไปเก็บเศษชิ้นส่วนและเข้าสารานุกรม เราต้องไปฟาร์มด่านนั้นๆนะครับเพื่อให้ได้ชิปเศษ แล้วมาทำการบันทึก stage แรกจะใช้อยู่ที่ 5 ชิ้นส่วน อาจจะใช้เวลาในการฟาร์มนิดนึง ก็คือต้องลงหลายรอบ บันทึกเสร็จก็จะสำเร็จ ต่อมาก็จะเป็นการเสริมพลังฮีโร่หรือก็คือเอาตัวซ้ำมาทำการบวก ภารกิจที่ 11 ทำการผสมเลื่อนขั้นฮีโร่ อันนี้เราไปอัปเกรดเลเวลของฮีโร่1ดาวก็ได้นะครับให้เต็ม แล้วค่อยผสมเลื่อนขั้น เขาจะอยู่ที่เมนูตรงนี้ครับเลเวลต้องเต็มตามระดับดาวนั้นๆก่อนนะผมก็ใส่ไปใส่ไปแล้วก็ทำการผสม เราก็จะได้ฮีโร่ที่มีระดับดาวที่สูงมากขึ้น แต่แนะนำตอนแรกให้ทำพวก 1 ดาวก่อนก็ได้ เพราะจะอัปเกรดเลเวลได้ไวที่สุด เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมาย ยังไงถ้าของเหลือเราก็ต้องไปผสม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 อยู่ดี ถัดมา quest ที่ 12 นะครับ อันนี้เราต้องมีกิลเพียงแค่เช็คชื่อกิล1ครั้งก็จะได้รับ Red Diamond ส่วนภารกิจที่ 13 เพียงแค่เราทำการสร้างไอเทมชิ้นนี้ เราจะสามารถเพิ่มขีดจำกัดของฮีโร่ได้ อันนี้ก็จะเป็น 1 วัน เราควรที่จะต้องทำอะไรบ้าง ผมก็ได้รวบรวมวิธีมาให้แล้วนะครับ ที่จะทำให้ตัวละครพัฒนาและเติบโตแบบก้าวกระโดดในแต่ละวัน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย อย่าลืมมาดาวน์โหลดเล่นเกม Vestria Chronicles ได้ที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ และก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะ ยังไงสำหรับ part นี้ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ